สวัสดีค่ะ พบกับ อีฟ Ford by อีฟฟี่ก๊อปปี้นะคะ วันนี้เราอยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ของเราอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราอยู่กับรถรุ่น Wildtrak ขับ 2 เกียร์ออโต้ 6 สปีด หล่อมาก ๆ เลยใช่ไหม สีดำนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวในรุ่นของ Wildtrak ขับ 2 เกียร์ออโต้ 6 สปีดนะคะ คันนี้ราคาตัวรถออกห้างนะคะ ออกจากโรงงานผลิตนะคะ อยู่ที่ราคา 149,000 บาทค่ะ แต่ว่าคันนี้เพิ่มออปชันพิเศษเข้ามานะคะ คันนี้ลูกค้าเลือกแบบตัวที่เพิ่มออปชันเข้ามานะคะ จ่ายเพิ่มไปเท่าไหร่โทรสอบถามกันมา 0658566555 นะคะ หรือทักแชท inbox มาที่เพจของ อีฟ Ford by อีฟฟี่และ Copy นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าออปชันที่ลูกค้าเลือกแพ็กเกจเสริมเพิ่มเข้าไป และชุดแต่งที่ลูกค้าใส่เข้าไปนี้เรียกว่าอะไรกันบ้างนะคะ แล้วมาดูกันว่าใส่อะไรเข้าไปถึงทำให้รถหล่อมากๆขนาดนี้ค่ะ สำหรับไฟหน้าของรุ่น Wildtrak นะคะ ของเราเป็นไฟหน้าเรียกว่าทรง C-clamp นะคะ ไฟหน้าเป็น LED นะคะ ไฟตัดหมอกเป็น LED คันนี้นะคะแต่งกระจังหน้านะคะ เปลี่ยนจากกระจังหน้าเดิมเป็นกระจังหน้าตัวหนังสือ FORD นะคะ สีดำแบบนี้ตัวใหญ่ ๆ แบบนี้หล่อมากๆใช่ไหมคะทำเพิ่มความหล่อขึ้นมามาก ๆ เลยนะคะ ด้านบนนะคะเรียกว่าสกู๊ปนั่นเองค่ะ เป็นสกู๊ปทรงยอดนิยมของเราก็คือทรงฟิตนั่นเองค่ะ เลือกโลโก้เป็นตัว ม้าแบบนี้นะคะ เป็นสีดำตัดสีดำดำด้านค่ะดำเงาตัดดำด้านเนาะให้ match กับสีตัวรถนั่นเองค่ะ มาดูความพิเศษนะคะสำหรับออปชันของคันนี้นะคะ ที่ลูกค้าเลือกเพิ่มเข้าไปค่ะ จุดแรกเลยนะคะก็คือกล้อง 360 องศา ในแพ็กเกจที่ลูกค้าเลือกนะคะ เดี๋ยวยิบจะพาไปดูว่าแต่ละจุดนั้นมันอยู่ตรงไหนนะคะสำหรับความพิเศษกับแพ็กเกจที่ลูกค้าเลือกจ่ายเพิ่มขึ้นมา คุ้มค่ายังไงกับเงินที่จ่ายไปนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ จุดแรกเลยนะคะก็คือสัญญาณ เตือนนะคะ ระยะถอยจอดก็คือ ตัวเซ็นเซอร์นั่นเองค่ะ เซ็นเซอร์ถอยนะคะเอ้ยเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ เซ็นเซอร์กะระยะจอดด้านหน้านะคะ ก็คือ 4 จุดเนาะ ตัวนี้นะคะ ระบบควบคุมความเร็ว รักษาระยะห่างนะคะ อัตโนมัติพร้อมกับระบบ Stop and Go และระบบควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางค่ะ ตัวนี้นะคะ ต้องบอกว่ารวมๆนะคะ มีกล้อง 360 องศาด้วยนะคะ และตัวนี้ก็จะทำงานควบคู่กันนะคะ ตัวนี้ ตัวที่เป็นระบบ เขาเรียกว่าระบบ Stop and Go ค่ะ หรือระบบควบคุมให้รถให้อยู่ในช่องทางนะคะ หรือว่า lane sensor นะคะ ตัวนี้ก็จะมาคู่กับตัว เขาเรียกเรดาร์นะคะ จุดที่เพิ่มขึ้นมาเป็นเรดาร์นะคะ พร้อมกับกล้องอีกหนึ่งตัวที่อยู่บน ตัวกระจกนะคะ ด้านบนตรงนู้นนะคะ ถ้าเราซูมเข้าไปพี่ก๊อฟซูมเข้าไปหน่อยค่ะ ตัวนั้นจะมีกล้องนะคะ เป็นกล้องนะคะที่ติดตั้งเพิ่มขึ้นมานะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วย จะมีทั้งระบบช่วยเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะนะคะ แล้วก็เป็นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติพร้อมกับระบบช่วยตรวจจับนะคะ คนเดินบนถนนเนาะระบบเตือนการชนด้านหน้านะคะ ระบบควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนนะคะ ระบบตรวจจับรถในจุดบอด และระบบตรวจจับขณะออก จากช่องจอดนะคะ เป็นกล้อง 360 องศา ระบบป้องกันการชนเมื่อถอยหลังนะคะ และระบบช่วยหักพวงมาลัย เพื่อเลี่ยงการปะทะนั่นเองค่ะ ตัวนี้จะทำงานควบคู่กับเรดาร์และกล้องนะคะ รวมถึงกล้องตัว 360 องศาด้วยค่ะ ตัวนี้จะเป็นการทำงานควบคู่กันทั้งหมดเลยนะคะ พูดถึงออปชันนะคะ ออปชันเสริมแพ็กเกจเสริมที่ลูกค้าเลือกไปแล้วนะคะ เรียกว่าคุ้มค่ามากๆกับเงินที่จ่ายเข้าไปด้วยระบบอัจฉริยะต่างๆ ที่ลูกค้าเลือกเพิ่มเข้ามา ทั้งหมดนี้เพื่อเพิ่มสมรรถนะและความปลอดภัยนะคะ ให้กับตัวรถนั่นเองค่ะ คุ้มมากๆเลยนะคะ มาถึงด้านข้างนะคะ คันนี้นะคะ แต่งคิ้วซุ้มล้อนะคะ ตัวนี้เป็นขนาด 9 นิ้วนะคะ ตัวนี้เป็นซุ้มล้อขนาด 9 นิ้วนะคะ ปักหมุดสีเงินค่ะ และใส่ล้อแม็กคันนี้แบบ หล่อจริงๆเลยค่ะ ตัวนี้เป็นแม็กนะคะ อยู่ที่ขนาด อยู่ตรงไหนเอ่ย โอเค คันนี้เป็นแม็กขอบ 20 นะคะ หน้ายางอยู่ที่ 33 นะคะ คูณ 12.5 และ R20 นะคะ ตัวนี้เป็นออฟเซ็ตลึกอยู่ที่ 24 นะคะ หล่อมากๆเลยนะคะ และรุ่นนี้ของเรานะคะ ตัวโช้คด้านหน้านะคะของรุ่น Wildtrak นะคะ ปีกนกของเรามีการปรับนะคะ ให้มีขนาดใหญ่ขึ้นตามสเปคของตัวรถนะคะ และ เปลี่ยนโช้คคู่หน้านะคะ โช้คคู่หน้าของเราตามสเปคมาเลย เป็น monotube ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาเลยมาถึงด้านข้างนะคะ ในส่วนของกล้อง 360 องศา ก็คือจะมีกล้องอยู่ที่จุดนี้นะคะ ด้านหน้า 1 จุดนะคะ แล้วก็ที่กระจกมองข้างนะคะ อีก 2 จุดซ้ายขวา กระจกหูช้างของเรานะคะ กระจกมองข้างนะคะ ตามสเปคของเราถูกดีไซน์ออกมาให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ ในเรื่องของความปลอดภัยในการขับขี่ในการมองนะคะ วิสัยทัศน์ในการมองพร้อมกับไฟเลี้ยวอีกหนึ่งดวงอยู่ บนกระจกมองข้างนะคะ ทั้งซ้ายและขวาเพื่อเพิ่ม เรียกว่าวิสัยทัศน์ในการมองของคนที่ขับสวนเลนกับเรานะคะ และไฟตัวนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวจะกระพริบโชว์ด้านหลังนะคะ เพื่อ ทั้งนี้ช่วยในเรื่องของระบบเตือนความปลอดภัยนั่นเองค่ะ มาถึงชุดแต่งของเรานะคะ ตัวนี้ใส่กันสาดนะคะ ติดกันสาดให้เป็นชุดแต่งตามโปรค่ะ ติดฟิล์มติด เบ้ารองมือจับนะคะ บันไดข้างของเรามาคู่กับตัวรถแล้วนะคะราวหลังคามาคู่กับตัวรถอยู่แล้วเนาะ คันนี้แต่งแบบเรียบๆนะคะ แต่หล่อมากๆ หล่อแบบสีดำดุๆนั่นเองสำหรับใครที่เป็นสาย dark นะคะ ชอบสีดำแต่งแบบนี้ได้เลยค่ะ ไม่เยอะแต่หล่อนะคะ ใส่ล้อเข้าไปแบบ แค่นี้รถก็ดูเด่นแล้วนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นสีที่เรียกว่าสีดำอมตะจริงๆค่ะ มาถึงด้านหลังของเรานะคะ โช้คหลังของเรานะคะ การดีไซน์ที่ออกแบบมาใหม่ก็คือแยกตัว โช้คนะคะ เป็นโช้คแบบไขว้นะคะ แยกจากตัวแชสซีออกมา และขยายฐานล้อของเราออกมาอีก 50 มิลลิเมตรนั่นเองค่ะ เพื่อช่วยในเรื่องของการถ่ายเทน้ำหนักค่ะ และการถ่ายเทน้ำหนักของตัวรถนะคะ ให้เกิดความสมดุลมากยิ่งขึ้นนะคะ และทำให้ตัวการขับขี่เนี่ยนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นนะคะ และการขยายฐานล้อนอกจากจะช่วย ถ่ายเทน้ำหนักแล้วนะคะ ด้านในกระบะของเราค่ะ ยังมีการขยับนะคะ ให้ตัวซุ้มล้อด้านในค่ะ แคบลงไปอีกเพื่อขยายนะคะ ห้องขนบรรทุกนะคะ ให้มีขนาดที่กว้างขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นค่ะขนสัมภาระได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ เยี่ยมมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็น sport bar นะคะ หรือว่า roll bar ของเรานั่นเองนะคะ ในรุ่น Wildtrak จะมีให้มากับตัวรถแล้วนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนให้เป็นรุ่นอื่นๆที่เท่กว่านี้ก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ ตัวนี้ถอดได้เนาะแต่ถ้าใครชอบแบบเดิมๆ ก็ใช้สเปคเดิมของรถไปไม่ต้องติดเพิ่มนะคะ มาถึงด้านหลังนี่เห็นไหมบอกแล้วว่าคันนี้หล่อแบบเรียบๆนะคะ เรียบเลยแค่ติดกาฝาท้ายเข้าไปนะคะ เป็นตัวหนังสือคำว่า FORD นะคะ สีดำนะคะ ให้เข้ากับตัวรถให้ match กับสีรถนะคะ แล้วก็เว้นโลโก้ตรงนี้เอาไว้นะคะ หล่อมากๆเลยแค่นี้ก็หล่อจริงค่ะ ติด นี่ค่ะเขาเรียกกรอบไฟ ท้ายนะคะ ให้ไฟดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ เหมือนกันกับไฟหน้าที่ใส่กรอบไฟหน้าเข้าไปให้ไฟดูเท่ขึ้นอีกแบบหนึ่งค่ะ ตัวนี้เป็นกล้องนะคะ กล้องมองหลังเนาะคันนี้นะคะ กล้องมองหลังมาให้คู่กับตัวรถอยู่แล้วนะคะสำหรับสเปคเดิมของรถนะคะ บันไดกันชนท้ายค่ะเป็นกันชนท้ายนะคะที่มากับตัวรถอยู่แล้วพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอย 4 จุดนั่นเองค่ะ หล่อแบบเรียบๆนะคะคันนี้แบบ ดูดุดูเท่ดูมีอะไรที่แบบว่าน่าค้นหามากๆสำหรับ Wildtrak เกียร์ออโต้6 สปีดสีดำของเราคันนี้นะคะ เป็นไงบ้างคะถ้า ลูกค้าท่านไหนนะคะที่ชอบนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนที่ชอบการแต่งสไตล์แบบนี้นะคะ เรียบแต่ดูดีดูหล่อดูมีอะไรให้ค้นหาสีดำอมตะแบบนี้เลือกแต่งแบบนี้ได้เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ออกรถ Ford Next Gen นะคะ สามารถโทรสอบถามนะคะ รายละเอียดแคมเปญนะคะ ส่วนลดต่างๆนะคะ โปรโมชั่นดีๆสำหรับเดือนนี้มีอะไรบ้างนะคะ สามารถโทรมาสอบถามที่เบอร์ 0658566555 ที่เบอร์ของอีฟนะคะ และหรือนะคะทักแชท inbox มาที่เพจของอีฟ Ford by Effie Copy นะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด เป็นกำลังใจให้อีฟด้วยนะคะ แล้วก็พบกันในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ